วันนี้สาวกดราก้อนบอลประเทศไทยรวมตัวกันชูมือ เพื่อส่งบอลเกงกิไปให้ถึงอาจารย์โทริยามะอากิระ ทุกคนมารวมตัวกัน สามัคคีพร้อมใจกันมากๆ ได้พบกับเราคนรักดราก้อนบอลที่รวมตัวพร้อมใจ แต่งตัวคาแรคเตอร์เป็นตัวต่างๆ ในดราก้อนบอลทุกคนร่วมกันร้องเพลงดราก้อนบอลอย่างพร้อมเพรียง
เดินเดินช่วยดับไฟหัวใจคนคนหนึ่ง เดินเดินโปรดเชื่อมใจของคนกลายเป็นขี้ผึ้งแค่จุดไฟรักเธอมาจ่อมันก็พร้อมละลายหมดแล้วหัวใจ เดินเดินช่วยดับไฟหัวใจคนคนหนึ่ง เดินเดินโปรดเชื่อมใจของคนกลายเป็นขี้ผึ้งแค่จุดไฟรักเธอจ่อมันก็พร้อมละลายหมดใจ ไปกับเธอ ลดลดพิษร้อนลงหน่อยคงรอดตายปลดเว้นเว้นฉันไว้อย่าปล่อยให้ละลาย